ใครอยากฉันมังสวิรัติฉันกินเจกินมังสวิรัติอะไรก็ พระพุทธเจ้าก็ไม่ได้ว่าแต่ว่าไม่ใช่ว่าข้อห้าม เขาบอกกินเนื้อมันบาปมันนู่นมันนี่นี่ไม่เกี่ยวนะ สมัยพุทธกาลเนี่ยพระเทวทัตเนี่ย เคยไปขอพระพุทธเจ้านะ อยากให้พระพุทธเจ้าตั้งกฎว่าห้ามพระภิกษุฉันเนื้อสัตว์ คือเรื่องเนี้ยพระเทวทัตน่ะพูดมาตั้งแต่สมัยพุทธกาลแล้วเรื่องว่า กินเจกินมังสวิรัติกินอะไรมันจะได้บุญพระพุทธเจ้าบอกไม่เกี่ยวเลย บุญไม่อยู่ที่การกิน แต่พระพุทธเจ้าก็ไม่ได้ห้ามนะคือใครอยากกินก็กินไปกินเจกินผักกินอะไรมันก็ดีท่านก็ว่าหมายความว่างั้นนะ งดกินเนื้อกินพวกผักกินมังสวิรัติกินอะไรมันก็ดีต่อสุขภาพในแง่ของความมันดีนะ แต่มันไม่ได้เกี่ยวว่ากินเจแล้วมันจะได้บุญอะไรเงี้ย มันไม่ได้เกี่ยวกับการกินนะ สิ่งที่พระพุทธเจ้าห้ามพระก็คือ เนื้อสัตว์10 กว่าอย่างเนื้อสุนัขเนื้อม้าเนื้องูเนื้อหมีเนื้อ มนุษย์เนื้อ หมาเนื้อเสืออะไรพวกเนี้ย พุทธเจ้าห้าม ในพระวินัยพระเขาก็บอกไว้ว่าเนื้ออีกอย่างหนึ่งก็คือว่า ถ้าเราเห็น เราได้ยินว่าเขาฆ่ามาเพื่อเราพระเขาห้าม พระวินัยห้ามฉันเช่นว่า มีคนเดินผ่านมาหน้าวัดเนี่ย ไปใช้นอพอออกเนี่ยโอ้ยเห็นนั่น ปลาอยู่นี่อาจารย์เดี๋ยวสิเอามาจังหันมืออื่นนี่เดี๋ยวไป เอามันก่อน เห็นเพิงอยู่นี่เดี๋ยวไปเผาเอามันก่อนเดี๋ยวมืออื่นสิมาใส่บาตรเลยนี่คันได้ยินทั้งสี่เพิ่นบอกให้ฉันความหมายพุทธเจ้า แปลว่าเขาจะทำมาเพื่อตัวเองนั้นถ้าเราได้ยิน เราได้รู้เนี่ย หรือว่าเราเดินไปบิณฑบาตเนี่ย โอ้เพิ่นมาบิณฑบาตแล้วเอาไก่มาไก่มาปาดคอมันเร็วๆเร็วๆเร็วๆจังซี่นะความหมาย ใครได้ยินปุ๊บห้ามฉันคันฉันละเมิดฉันไปปรับอาบัติ ผิดศีลนั่นแหละความหมาย แต่ถ้าเราไม่รู้ไม่เห็นมันเป็นอาหารเนี่ยมันจะมายังไงเราเพราะว่า เวลาพระ จะฉันอาหารเนี่ยพระพุทธเจ้าเขาสอนมาอยู่แล้วว่าให้พระพิจารณาอาหารก่อนฉันอยู่แล้ว
สวัสดีค่ะ ได้ค่ะดอกไม้ เอาเน็ตตรงนี้ไปกินไปสว่างเป็น
มาเอามา
ไป
ใครมาเอามาอาจารย์คนลานมา เอาวางไว้ วางดีๆวางดีๆวางไว้หนูเห็นวางไว้ ไปชวนหนูเห็นมาเนี่ยฮะไปชวนหนูเห็นมา
เดี๋ยวอย่าเพิ่มมานี่ เอานี่ด้วย มานั่งนี่
ใครปลุกใครวันนี้ ฮะ วันนี้ใครปลุกใคร มีคนไปปลุกป่ะ ไม่มี
เอานี่ด้วยเพิ่มออกมาไหมนี่
อันนี้ลงไปได้
เป็นยาได้แค่นั้นละไปแล้วเขาหมดอันนี้ซื้อมาเตรียมมาแต่ไม่ได้เอามา อันนี้ก็การซื้อมาแต่ไม่ได้เอามา หลายคนไปเจอเขาก็ซื้อไว้ซื้อแค่ตู้เวลามาลืม
วันนี้สายแล้ว นี่ ไม่เทศนานไม่เทศ หิวข้าว
หิวข้าวแล้ว
หิวเข่าเทศบ่ออกพระ
แหม
ก็ไอ้ที่อาจารย์ส่งให้ ฟังก็ฟัง บางทีมันก็จะมีญาติโยมเข้ามา เขาแวะเข้ามาก็มีที่เขาเห็นตาม YouTube ตามอะไรเขาก็แวะ มาถามธรรมะอาจารย์บ้างอะไรบ้างมันก็จะมีบางทีอาจารย์บางคนอาจารย์ก็ไม่ได้ลืมบันทึกไว้มั่งอะไรมั่ง บางคนเขาก็จะรู้บางคนเขาก็หาครูบาอาจารย์ที่มาแนวนี้นะ คือศาสนาพุทธเราเนี่ยมันเป็นกลางๆไงครูบาอาจารย์ก็มีหลากหลายแล้วแต่เลย แล้วแต่ใครชอบแบบไหนใครชอบเครื่องรางของขลังก็ไปสำนักเครื่องรางของขลังก็เยอะใครชอบ วัดสวยๆงามๆก็ไปถ่ายรูปเช็คอินมันก็มีเยอะแยะนั่นแหละใครชอบพญานาคใครชอบไหว้จอมปลวกพญานาค วัดโตวัดใหญ่พิจิตรพิสดารมีหมดประเทศไทยนะมีหมดแล้วแต่ชอบเลย แต่ว่าจะชอบแบบไหนก็ตามเราแค่ว่าอย่าลืมหัวใจเราเป็นพุทธ อย่าลืมหัวหลักของศาสนาเราก็แล้วกัน ก็คือความ ศีลสมาธิปัญญา แต่ที่นี้ว่าส่วนใหญ่วัดเราที่เห็นกันมันก็ไม่ค่อยมีมันน้อยลง ส่วนใหญ่ก็จะทำวัดสร้างวัดเพื่อจะดึงดูดโยมเข้าไป ก็จะทำอะไรให้มันวิจิตรพิสดารแปลกแหวกแนวพระพุทธเจ้าเข้าไป พุทธเจ้าสอนแบบนึงกูก็ไปทำแบบนึง โยมก็ คือเราไปบางทีจะโทษโยมก็ไม่ได้บางทีอาจารย์มองพิจารณานะเพราะว่าโยมบางท่านบางครั้งเขาก็ไม่ค่อยรู้ว่าอันนี้ถูกหรือผิด แต่ครูบาอาจารย์บางครั้งเขาเชื่อว่าเป็นพระแล้วจะ ต้องพูดถูกเสมอไปอย่างเงี้ยต้องสอนเราถูกเสมอไปอย่างเงี้ย อันนี้ก็ มันไม่เสมอไปนะ มันอยู่ที่ว่า พระที่บวชมาเนี่ยเขาบวชมาเพื่ออะไรตรงเนี้ยสำคัญ ก็คือบวชไปเฉยๆนี่แหละบวชเข้ามาก็มีครูบาอาจารย์ก็เห็นครูบาอาจารย์ทำกูก็ทำเห็นครูบาอาจารย์สร้าง พญานาคเห็นครูบาอาจารย์ ไหว้พระ เอาพระพิฆเนศเอาอันนู้นอันนี้ทำอะไรสารพัดสารเพเอาขอนไม้ไม้ตะคงตะเคียน ไม้ตะเคียนอะไรก็กราบไปหมดอาจารย์บางทีก็ยังแซวอยู่ทำไมผีมันชอบอยู่ตะเคียนวะ ไม้มหกนีก็ไม่เห็นกราบกันนะไม้โอ๊กไม้อะไรที่มันไม้ยูคาทำไมผีไม่อยู่ ทำไมไม่กราบไม้ยูคากันไปกราบไม้ตะเคียนกันทำไมบางทีชาวพุทธเราก็บ้าไป กราบไปมั่วซั่ว อันนี้แค่พื้นฐานนะอาจารย์พูดถึงชาวพุทธแค่พื้นฐานนี้ถ้าพวกเรายังตรงนี้ยังไม่เข้าใจเนี่ย มันยังไกลอันนี้ก็เล่าให้ฟังว่าครูบาอาจารย์ที่พวกเรามา รู้จัก หรือมาที่วัดนี้ แนวทางครูบาอาจารย์เป็นยังไง แล้วก็ความมั่นใจของชาวพุทธความมั่นใจของพวกเราโดยเฉพาะพวกเราเนี่ยที่รู้จักอาจารย์เนี่ย เผื่อคนเขาถามว่าวัดป่านาบุญครูบาอาจารย์ท่านทำอย่างงู้นอย่างนี้เราก็จะบอกเขาได้ถูกว่าเฮ้ยจะไป ให้ท่านปลูกเสกนู้นนี่นั่นไม่ต้องไปหรอก หรือจะเสี่ยงไปก็ได้เผลอโดนด่าก็ไม่รับประกันนะเราก็ มันก็ประมาณนี้แหละเพราะอาจารย์ไม่ได้ทำพวกนี้เราก็ต้องบอกเขาอย่างนั้นแต่ถ้า คนไหนที่ ชอบภาวนาชอบ ในเรื่องของคุณงามความดีในเรื่องของธรรมะแท้ๆเนี่ย ไม่ต้องไปไหนหรอกอยู่นี่แหละ อยู่นี่แหละมันไม่อยู่ไหนหรอกธรรมะนะ แต่ถ้าจะมาเอาเครื่องรางของขลังมาเอาฤกษ์ยามวันดีมาให้ดูวันเนื่นวันนี้ดีวันไหน วันไหนพร้อมเนี่ยวันนั้นดีในพุทธศาสนาพุทธเจ้าไม่เคยสอนให้พระไปดูดวงดูอะไรนะพระเนี่ยมัน ธรรมะของพุทธเจ้าแท้ๆเนี่ยไม่มีสิ่งเหล่านั้น ไม่มีพวกฤกษ์งามยามดี ไปดูฤกษ์ดูหมอเสี่ยงทำนายทายดวง อันนู้นอันนี้ไม่มีนะไม่มีแล้วยิ่งหลวงปู่ล่าอาจารย์เคยบวชเนี่ยหลวงปู่ล่าเนี่ย ท่านไม่ให้เลย ท่านไม่ให้ทำเลยพระองค์ไหนทำท่านไล่หนีออกจากวัดเลยพวกเจิมรถเจิมลาพวกทำปลุกเสกคาถา ไม่มี ท่านให้ภาวนาหากิเลสตัวเองแล้วก็ละกิเลสตัวเองถ้าจะบอกสอนโยมก็บอกมาทางนี้ บอกมาทางนี้ไม่เอา ถ้าทำแบบนั้นอ่ะ มัน คือมัน ถ้าจะทำเอาตังค์น่ะมันทำได้นะเอาพูดกันตรงๆภาษาพระเลยเนี่ยแต่เขาพูดกันเนี่ยถ้าจะทำไปหลอกเอาตังค์โยมเนี่ยอาจารย์ก็ทำได้นะ อาจารย์ก็ทำได้อาจารย์ก็ไม่ใช่ไม่มีภูมิความรู้อะไรเลยนี่หว่าก็มีก็รู้อยู่กับครูบาอาจารย์ก็มีตำราก็เคยอ่านมารู้หมดแหละทำไมไม่รู้บวชเณรก็เคยบวชมาตั้งแต่ไหนแต่ไรก็รู้หมดแหละว่าทำยังไงจะได้ตังค์โยมวะพูดแบบไหนโยมจะเข้าวัดพูดแบบไหนอันเนี้ยมันจะขัดใจโยม แต่ถ้าเรามองดูแล้วว่า ถ้ามันเหมือนที่อาจารย์พูดคำว่ามันไม่สมศักดิ์ศรีนั่นแหละไม่ใช่ไม่สมศักดิ์ศรีอาจารย์นะมันไม่สมศักดิ์ศรี พระพุทธเจ้าเรา มาบวชอาศัยข้าวพระพุทธเจ้าอาศัย จีวรพระพุทธเจ้า ไอ้พวกที่โยมมาให้เนี่ยมาเพราะบารมีพระพุทธเจ้าอาจารย์สำนึกแค่นี้นะ แล้วสิ่งที่เขาทำเนี่ยเขาก็ทำเพราะว่าเขาถวายที่ถวายทางมันบารมีพุทธเจ้าทั้งนั้นนะตัวเองมันจะมีบารมีเราเข้ามาบวชก็อาศัยบารมีพุทธเจ้าคำถามก็คือแล้ว ศักดิ์ศรีของพระพุทธเจ้าที่เรามาใส่เราเอาคำสอนพุทธเจ้ามาบอกสอนโยมหรือเปล่า เรากล้าขัดใจญาติโยมไหม หรือเราจะปลาเอาของญาติโยมพูดไม่เคยขัดเลยไม่อะไรผิดก็เพราะว่ากลัวแต่เขาไม่เอาตังมาให้เนี่ยอันนี้อาจารย์ยึดมาตลอดเลยไอ้เรื่องนี้อาจารย์จะยึดมาตลอดเลยอาจารย์ไม่เคยมีเลยนะ ไม่เคยมีเลยเรื่องพวกนี้ อาจารย์มองว่ามัน อาจารย์เห็นคุณค่าพุทธเจ้านะ ถ้าพูดถึงเรื่องพุทธเจ้านะอาจารย์จะ พูดต่อไม่ค่อยได้ เพราะ คุณค่าท่าน เยอะมากนะ แต่พวกเรามองไม่เห็นพระเณรมองไม่เห็นมาบวชก็ตั้งตัวเป็นครูบาอาจารย์ตั้งตัวเป็น ผู้วิเศษอะไรไม่รู้อาจารย์เห็นอยู่ในอะไรเนี่ยโอ้ เคี้ยวหมากเข้าไปหน่อยทีนี้พระหนุ่มเณรน้อยให้มันดูขลัง อาจารย์เห็นแล้ว สงสารพุทธเจ้า สงสารมากๆเลย ศาสนาเรามาทีนี้ไม่มีใครกล้าบอก ญาติโยม อาจารย์ไม่สนหรอกอยู่แบบนี้อาจารย์ก็จะอยู่แบบนี้แหละแล้วก็จะบอกแบบนี้ไปจนแม่งจนตายนั่นแหละ แล้วแต่แม่งใครจะมาใครจะไม่รู้ก็อยู่แบบนี้มีบาตรอันเดียวกูก็อยู่ได้นะอาจารย์คิดแบบเนี้ย เราบวชมาด้วยความภูมิใจเราอยู่ด้วยความภูมิใจ ถ้าจะตายก็ต้องตายด้วยความภูมิใจนั่นแหละคือ พุทธแท้ธรรมแท้สงฆ์แท้ให้เราเข้าใจแบบนี้นะเราอย่าไป อะไรพวกอย่างนั้นนะทีนี้ละพรนะเด็กๆละพร พนมมือ พอลูก